คิดว่าเก่งมากครับ
เฮ้ยโถมันดิโถมันดิมึงโถมันดิน้อง
ดี น้องน้องพ่อมากูเพื่อนมึง
ก็
อ้างเปล่าอ้างเปล่าเอาดิอ้างเปล่า
เออ ว่ามันไม่ได้ผิวว่ามันไม่ได้ผิว
เอ๊ะตุ๊ดยักบ้า ไม่ได้คิวหรอกเดี๋ยวกูตั้งไอ้วอลม้วนตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันโปรมันโปรมันโปรไอ้
สลิมไอ้เหี้ย
มันโป๊กมันโป๊กเลย
เหี้ย
ลูกสลิม
โปโปปุ๊กปุ๊ก
กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว
ปุ๊กไอ้เหี้ย
ลูกสลิม
กลัวไม่ใช่แล้วเอ้ย มันฟุกมันฟุกมันฟุกไงมันฟุกไงไม่เดีย
เอ้าโดนหัวไม่ตายภรรยาจุบด้วยว่าโป ไอ้นี่มันมีของไอ้นี่มันมีของ
ปัญญาก่อนปัญญา ก่อนปัญญาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเด็กนี่มีของ
เฮ้ย เด็กนี่มันมีของนะไอ้เด็กนี่มันมีของนะอย่าไปยุ่งมันนะ
เฮ้ย
โปโป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โปครับโปโปโอ้ซ้ำศพด้วยโวยเกิน
เฮ้ยมันเสาโซ่เฮ้ย
ดูมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ทำ ดูมันท
แม่งจงใจ
ยิงตอนปั๊มยาเลย
อุ้ยโป โป
ฟูกระเป๋า
สคริปต์ปะวะสคริปต์เปล่าโหล
เฮ้ยกูเกือบตาย
ำอัดตัวกู
โอ้รอตะกูนอนซุดเลยอ่ะครับศพกูเดินมาตามมึงเนี่ยควยเกินไปเปล่าเกินไปกูดูทรงแล้วเนี่ยเกินไป ไว้ซ้ำศพด้วยวะไอ้เหี้ยนี่สงสัยอยากโดนพลังโซเชียล
เฮ้ยมาชุบมาชุบกูชุบกูชุบกูเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันน้อยเหลี่ยมมัน สวยสวยสวยชุบกู
สวย
ไอ้อันลูกสลิมเฮีย
เหี้ย
แม่งเป็นสลิมต่อชาติ ฮะอัน อุ้ย
ไอ้เชี่ยระยะจูบเลยมึงดูกูว่ามันไม่ใช่แล้วเว้ย
กูจบแล้ว
เฮ้ยโหนมาสองตัวกู
ไปกินขายกี่บาท
เฮ้ยโถมัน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 
เอามาครับ
เปิดโคโน่วิ่งใส่เลย กินใจซองเขียวด้วย
เยี่ยมเยี่ยม
ฝั่งซ้ายไปขวา อุ้ย โป โปเปล่า
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันยิงเข้าหัวกูไอ้สัส
ปั๊มยาดีรอเลยอ่ะ
มันกระจอกมันกระจอกมันยิงกูไม่ตายเว้ยเพื่อน
สวยเพื่อนเองเนี่ยมันเก่งที่สุดในโลกในปัตตภีละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนชุบชุบชุบเพื่อนชุบมันไม่รู้มันไม่รู้ เฮ้ย
นี่ไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งโปรมึงดูไอ้เชี่ยนี่แม่งโปร
ไว้มานอนเป็นเพื่อนกูเลย
ไอ้สัสไอ้ที่นี่แม่งโปรกูว่ามันไม่ใช่แล้วเว้ย
ใช่เหรอ อุ้ยสามหัว
มึงดูมันเล่นดิมึงดูมันเล่น
กูสามศพด้วยเกินไปเปล่าวะ
มึงทำตัวกู
ดักแม่งเลยอันดักแม่งอยู่แหละดักแม่งอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยน้องน้อง มาดักมันตรงนี้มาดักตรงนี้ กูดักอยู่กูดักมัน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 อยู่
ดัก อยู่เนี่ย ไม่ออกมากลัวเปล่าไอ้เหี้ยกลัวเปล่าไม่ออกมาอ่ะ
กูดักมันอยู่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอันด้านหลังอันด้านหลังไว้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาด้านหลังเฮ้ย
ไอ้โง่ไม่ดูว่าไม่แหกตาดูไอ้เหี้ย
มึงเอาไม่เปิดตาดูไอ้ควายมันมาข้างหลังอ่ะ
ไว้เล่นเหลี่ยมขนาดนี้ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเกิน ไว้ไม่เคยหนึ่งหนึ่งหรือไงวะต้องมาซึ่งหน้าตาต่อตาฟันต่อฟันน่ะ รับไม่ได้ว่ะ
เออใช่
เพื่อนใช่เพื่อน
นี่จริง
โอ้ไอมินแฟลชว่ะ
ออสออสออส
เฮ้ยด่านนี้กว้างเอาพี่เอาไฮไลท์สวยๆเลยนะ
แต่งตัวไม่เท่เลยว่ะพี่ทีมแต่งตัวไม่เท่เร็ว เอฟ
โอ้เมื่อกี้นี้อ่ะอัดตัวไปดีทีนึงอ่ะร้องโปป่ะน่ะร้องโปเปล่าฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ยมันตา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 ยมึงดูมันตาย
โอ้
มึงดูไอ้เหี้ยมันตาย
ทำตัวมันดีทำตัวมันดี โอ้อาเดอร์
เฮ้ย
มันมาช่วยหน่อยเหรอ โอ้
กูมาแล้วกูมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ตะกี้
กูแตกเลยมึงดูมันเล่นดิไอ้เชี่ยมันโปรไอ้เชี่ยน่ะ
โอ้โห โคราชหมวกเนี่ยพรุ่งนี้คงจะได้เล่นเป็นตาสุดท้ายนะเดี๋ยวกูให้พี่เอ็มอัตโตอ่ะอัตโตแบนอ่ะรู้จักไหม
ไอ้เชี่ยเฮ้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 ยน้องเฮ้ยน้องมาชุบกูน้อง
โอ้โห รู้จักวันช็อตนี้ไงวะ ยิงกูเป็นลูกไก่เลยอ่ะ
น้องไอ้คน
โหแซดเลยว่ะ
ฮัลโหลน้องมาชุบได้น้อง น้องมาชุบน้อง
อุ้ย
ตายหมด
โง่ไอ้ควายมึงเล่นเหี้ยเนี่ยไม่มาชุบกูล่ะ
ฮัลโหลไอ้ไก่
เฮ้ยมึงโถมมันดีเฮ้ย
โอ้ไม่ได้โถม3-1อ่ะ3-1อ่ะเอาจัดให้เด็กมันดูที่เล่นในห้องอ่ะ
เออโถมมัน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 เดี๋ยวกูเจาะเดี๋ยวกูเจาะเดี๋ยวกูรูดเลยกูรูดเลย
รู้เรียวเกินไปเปล่า อุ้ย หมวกหาย
หัวแตกไอ้เชี่ยหัวแตกกูให้เม็ดเดียว
โอ้โห ไว้ดูฝั่งนู้นที่ใส่เอ็นซูสี่99คุยไป โอ้12,000เดี๋ยวจัดให้เลยหาเด็กกระโปรง
เฮ้ย
เนี่ย
มันโตไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมมึงดูมันยิงกู
ลูกกระลิ่มแอนลูกกระลิ่มไอ้นี่ลูกกระลิ่มตายก่อนเพื่อนเลยเนี่ยโอ้ยจริงอ่ะ
ฉลิดเหี้ยมึงดูมันเล่นดิ
ลูกกระลิ่มเวยนี่ลูกกระลิ่มโอ้ ไม่ได้ตึงหนาจริงใส่เดี๋ยวก้าอู้ตามตบกูด้วยไอ้นี่อยากโดนพลังมาม่าไอ้เหี้ยตายก่อนเพื่อนเลยมึงอ่ะลูกกระลิ่มไอ้เหี้ยใส่ชุดตึงตึงนังไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยอัดตัวมันอัด
ตัวมันน้องบินท้ายแล้วอ่ะตัวมัน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงดูมันเล่นดิ
ชุบดิชุบดิอะไรอ่ะกินแบนชุบดิเราเพื่อนกันบ้านอ่ะ
เฮ้ยมาชุบกูมาชุบกู
โอ้เล่นโลกเกิน
โอ้ ยเชี่ยมึงโง่จังวะ
มึงไม่ได้ตึงนะกูบอกเลยเอซุส499เดี๋ยวกูมาแก้แน่มึงฟังนะ